สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ ในที่สุดนะครับ Sony ประเทศไทยก็ทำการประกาศขายเครื่อง PlayStation 5 แล้ว ผมเชื่อว่ามีท่านผู้ชมจำนวนมากนะครับที่วันเปิด Pre-order ก็จะดิ่งเข้าไปจองกันเลยแต่ก็เชื่อว่ายังมีท่านผู้ชมอีกกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับที่อาจจะเป็นมือใหม่ไม่เคยเล่นคอนโซลมาก่อน และก็ให้ความสนใจกับเครื่องเล่นเกมตัวใหม่ของ Sony ตัวนี้มาก แต่ก็ยังลังเลนะครับผมว่าจะซื้อดีไหม วันนี้ลุงแมวนะครับอยากจะมัดรวมนะ 12 ข้อต้องรู้สำหรับคนที่คิดจะซื้อเครื่อง PlayStation 5 พอฟังกันจบนะครับก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าซื้อหรือว่าไม่ซื้อเครื่อง PlayStation 5 ในปี 2021 ดี ไปกันที่คำถามข้อแรกเลยครับ PlayStation 5 รุ่น Standard แบบที่มีที่อ่านแผ่น Blu-ray กับแบบดิจิตอลต่างกันยังไง แล้วเราควรจะซื้อแบบไหนดี ในเชิงราคานะครับ PlayStation 5 รุ่น Standard อยู่ที่ 16,990 บาท แล้วก็รุ่น Digital Edition อยู่ที่ 13,990 บาท ก็ต่างกันไป 3,000 บาทนะครับ แต่ความแตกต่างกันในเชิงสเปคมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือมีที่อ่านแผ่น Blu-ray กับไม่มีที่อ่านแผ่น Blu-ray นอกนั้นนะครับ อุปกรณ์ข้างในฮาร์ดแวร์ต่างๆ เหมือนกันทุกอย่างเลย แล้วมันจะส่งผลยังไงต่อการเล่นเกมของเราบ้าง ถ้าเราซื้อแบบที่มีที่อ่านแผ่น Blu-ray เราก็จะสามารถซื้อแผ่นเกม PlayStation 5 นำมาทำการใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็ให้เครื่อง PlayStation 5 ทำการติดตั้งเกมลงไปในตัว SSD ข้อดีนะครับก็คือประหยัดเวลาไม่ต้องทำการดาวน์โหลดเกมที่มีขนาดใหญ่ บางเกม 70-80 กิกนะครับ ถ้าเกิดโหลดผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยแรงก็ใช้เวลานานบางทีก็เป็นวันเลยนะ ถ้าซื้อแบบที่มีที่อ่านแผ่นนะครับ ก็แค่เอาแผ่นใส่เข้าไปในเครื่อง ก็เอาข้อมูล 80 กิกของเกมเนี่ยโหลดลงไปเลย แต่ทุกครั้งที่เราเล่นเกมนะครับ เครื่องก็ยังทำการอ่านแผ่นอยู่นะ เขาไม่ได้อ่านแผ่นเพื่อโหลดข้อมูลนะครับ แต่เป็นการอ่านแผ่นเพื่อเช็คยืนยันว่าแผ่นเกมยังอยู่กับเรา ไม่ใช่ว่าพอซื้อแผ่นเกมมาเอาแผ่นเกมลงในเครื่อง เสร็จปุ๊บเอาไปให้เพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะครับ แผ่นเกมจะต้องอยู่กับเราไปตลอด ซึ่งก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าสำหรับหลายท่านที่เป็นสายสะสมก็รู้สึกว่าแผ่นเกมแต่ละแผ่นเนี่ยมีคุณค่า ก็มาจัดเรียงวางข้างๆเครื่องก็สวยดีนะ เป็นของสะสมสนุกๆไปด้วยได้ และแผ่นเกมนี้นะครับก็ยังสามารถเอาไปขายมือสองได้นะ แน่นอนนะครับว่าจะเอาไปฝากร้านขายเกมที่เราซื้อเครื่อง PlayStation 5 มา ส่วนใหญ่เขาก็จะรับฝากขายด้วย หรือจะทำการไปขายเองในกลุ่มซื้อขายเกม PlayStation ก็มีเยอะมากนะครับ ซึ่งเกมแผ่นประมาณ 2,000 บาท บางท่านเนี่ยก็ขายได้ประมาณ 1,400 บาท บางท่านก็ขายได้ประมาณ 1,000 บาท ก็แล้วแต่เกมแล้วก็แล้วแต่อายุของตัวเกมด้วย ก็เป็นการประหยัดนะครับ แล้วก็เป็นการต่อทุนนะในการซื้อเกมใหม่ๆมาเล่นเรื่อยๆ และใครที่ชอบดูหนังนะครับ ก็ยังสามารถใช้ตัว Drive ตัวนี้ในการดูแผ่น UHD นะ Blu-ray 4K ได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนที่เป็น Digital Edition ที่ราคาถูกกว่าไป 3,000 บาท ตัวนี้ไม่มีที่อ่านแผ่นมาให้ เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวที่จะทำการซื้อเกมสำหรับเครื่อง PlayStation 5 ก็คือจะต้องทำการซื้อแบบออนไลน์ ผ่าน PlayStation Store ในเครื่องของ PlayStation 5 เท่านั้น หรืออาจจะไปซื้อโค้ดแบบดาวน์โหลดมา ซึ่งนั่นหมายความว่าอินเทอร์เน็ตของคุณเนี่ยก็ต้องมีความแรงประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าก็ต้องทำการดาวน์โหลดเกมซึ่งมีข้อมูลขนาดใหญ่ลงมาไว้ที่เครื่อง แต่ข้อดีนะครับก็คือว่าเกมดิจิตอลที่ขายบน PlayStation Store เดี๋ยวนี้เนี่ยมีการลดทุกเดือนเลยนะครับผมแล้วก็ลดในราคาที่เยอะมาก ถ้าเป็นเกมเก่าๆนะบางทีก็ลดถึง 80% เลยนะฮะ ถ้าเป็นเกมใหม่ๆ ถ้าออกมาสัก 3-4 เดือนบางทีก็ลด 15-25% เลย ก็ได้ซื้อเกมในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาทีเดียวนะครับ แล้วก็เอากันจริงๆก็สะดวกสบายนะ ไม่ต้องเดินทางออกไปซื้อแผ่น หรือว่าไม่ต้องสั่งแผ่น ถ้าอยากเล่นก็แค่กดซื้อออนไลน์แล้วก็ให้เครื่องดาวน์โหลดมาได้เลย แล้วการเล่นเกมแบบดิจิตอลทำให้เราสามารถแบ่งเล่นกับเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวได้ 2 เครื่องนะ อย่างเช่นในปัจจุบันนะครับ ผมเองก็ซื้อเกมเป็นดิจิตอลทั้งหมด เพราะว่าทำการแชร์เกมของผมเนี่ยกับน้องสาวนะครับ ก็เล่นกันคนละเครื่องนะครับ แต่ก็สามารถแชร์กันได้ แต่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าเครื่อง Standard Edition แบบที่มีที่อ่านแผ่น Blu-ray จะบังคับให้เราซื้อเกมแบบที่เป็นแผ่นเท่านั้นนะ เราก็สามารถซื้อเกมแบบที่เป็นดิจิตอลมาได้เหมือนกันนะครับ คือถ้าเราซื้อแบบที่มีที่อ่านแผ่นมาด้วยนะครับ เราก็จะมีทางเลือกมากขึ้นนะ สามารถอ่านแผ่นเกมก็ได้ หรือสามารถโหลดจากร้าน online store ก็ได้ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยก็มีเงื่อนไขในการใช้ไม่เหมือนกันนะ ความเร็วอินเทอร์เน็ต การชอบเก็บสะสมแผ่น ความสะดวกใจในการเอาแผ่นไปขายต่อ ก็ลองพิจารณากันดูครับผม แต่ถ้าถามผมนะครับ จะให้แนะนำสำหรับมือใหม่ คนที่ไม่เคยเล่นเกมมาก่อน ผมยังเชียร์ว่าซื้อเครื่องที่มีที่อ่านแผ่น Blu-ray น่าจะดีกว่านะ ทางเลือกมีมากกว่านะครับผมบางทีเราอาจจะได้เกมแผ่นมือ2ที่ราคาย่อมเยามากๆนะ อย่างเช่น 800 บาท เราซื้อมาเล่นนะครับ แล้วเผลอๆเราก็เอาขายต่อในราคา 800 ไม่เสียเงินสักบาทเดียวเลย ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ PlayStation 5 เล่นเกม PlayStation 4 ได้ไหม ทั้งแบบแผ่นแล้วก็แบบดิจิตอล คำตอบคือได้นะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งแบบแผ่นแล้วก็แบบดิจิตอลเลย ผมจำตัวเลขชัดๆไม่ได้นะครับ แต่ว่าเกม PlayStation 4 ประมาณ 4,000 กว่าเกมนะครับ สามารถเล่นได้บน PlayStation 5 แน่นอน แล้วก็จะมีเกมที่เล่นไม่ได้ไม่ถึง100เกม ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมเล็กๆนะครับผม เกมยอดฮิตยอดนิยมเนี่ยเล่นได้แน่นอน แต่เกม PlayStation 3 PlayStation 2 PlayStation 1 เล่นไม่ได้นะ โดยข้อดีนะครับของการเล่นเกม PlayStation 4 บนเครื่อง PlayStation 5 ก็คือ PlayStation 5 จะมีระบบที่เรียกว่า Boost Mode ก็คือจะทำให้การเล่นเกม PlayStation 4 ได้กราฟิกที่ดีขึ้นนะครับ เช่น 60 fps 4K ในหลาย ๆ เกมนะครับ รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเวอร์ชัน Remaster เวอร์ชันเอาเกมมาทำใหม่เลย มันเพิ่มมูลค่า เพิ่มประสบการณ์การเล่นเกม PlayStation 4 ไปอีกระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณไม่ได้สนใจเกม PlayStation 5 เท่าไหร่นะครับ แต่รู้สึกว่าอยากจะเล่นเกม PlayStation 4 ที่เห็นมาหลายปีแล้ว การซื้อเครื่อง PlayStation 5 มาเล่นเกม PlayStation 4 ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากนะ ข้อที่ 3 นะครับ PlayStation 5 มีฟีเจอร์เด่นที่แตกต่างกับ PlayStation 4 ยังไงบ้าง เรื่องแรกเลยนะครับก็คือจอย DualSense นะ จอยตัวใหม่ของ PlayStation 5 นะครับ ผมไม่คิดว่ามันเป็นแค่จอยที่ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจาก PlayStation 4 นะ แต่ว่ามันเป็นจอยที่ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจากการเล่นเกม เท่าที่ผมเคยเล่นมาตลอดชีวิตเลย คือมันเป็นประสบการณ์เล่นเกมที่ใหม่เอี่ยมนะครับ ที่ไม่เคยเจอมาก่อน ผ่านการลั่นไกแบบมีแรงต้าน เช่นในเกม Call of Duty นะครับ ถ้าเราใช้ประเภทของอาวุธปืนที่แตกต่างกัน เวลาเรากดยิงนะครับ ก็จะกดง่ายกดยากแตกต่างกันไปด้วย เพราะว่าตัวจอยเนี่ยเขาจะมีแรงต้านเวลาเรากด ก็ให้ความรู้สึกสมจริงนะ แล้วก็ทำให้เราอินเข้าไปในเกมได้มากขึ้น เช่นเดียวกับระบบการสั่นหลากสัมผัส การสั่นของ DualSense จอยของ PlayStation 5 มันดีมากๆเลยนะฮะ มันทำให้เรารู้สึกถึงพื้นผิวที่แตกต่างกันได้ เพราะว่าการสั่นเนี่ยเขามีความละเอียดสูงมากนะครับ ไม่เท่านั้นเขายังมีลำโพงเล็กๆที่ตัวจอยด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเดินไปในพื้นที่ต่างๆนะครับ เช่นพื้นทราย พื้นหญ้า พื้นกระจก พื้นเหล็กก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน อีกข้อหนึ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของกราฟิกนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของเจเนอเรชันกราฟิกอาจจะดูไม่ค่อยแตกต่างจาก PlayStation 4 เยอะมาก แต่ว่าเกมส่วนใหญ่นะครับสามารถรันได้ที่ 4K 60 fps หรืออาจจะไม่ได้เป็น 4K นะ แต่ว่าตัว frame rate เนี่ยเป็น 60 fps ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมลองใช้มานะครับ ถ้าเล่นกับทีวีนะ การเล่นเกม 60 fps มันน่าตื่นเต้นทีเดียว มันจะให้ภาพที่นิ่งนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าคมชัดมากๆ แตกต่างจาก PlayStation 4 Pro ไปประมาณนึงเลยครับ หรือถ้าเราชอบภาพสวยนะครับ เราก็สามารถเลือกเปิด Ray Tracing การสะท้อนแสงเงาแบบสมจริงในเกม อีกทั้ง PlayStation 5 นะครับ ยังมี 3D Audio นะ เขามีชิปประมวลผลในเรื่องเสียงแยกออกมาต่างหากเลยนะครับสำหรับคอนโซลรุ่นนี้ ก็ทำให้เราสามารถรับรู้ได้ถึงตำแหน่งแล้วก็ทิศทางของเสียงได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่นตำแหน่งของศัตรูที่วิ่งเข้ามา ตำแหน่งของซอมบี้ที่จะมาจัดการเราจากด้านหลัง และถึงแม้ว่าจะไม่ใช้หูฟังนะครับ การต่อกับทีวีธรรมดาหรือว่าการต่อกับ soundbar ผมก็รู้สึกว่าเสียงของ PlayStation 5 ดีกว่าของ PlayStation 4 เยอะเลยนะ มันมีความคมชัดมากกว่า แล้วก็ความแตกต่างข้อสุดท้ายจาก PlayStation 4 นะครับ ก็คือ PlayStation 5 มี SSD ซึ่งเป็นที่เก็บข้อมูลความเร็วสูง ทำให้เราไม่ต้องรอหน้าโหลดเกมนานอีกต่อไปนะครับ จากแต่เดิมที่บางเกมเนี่ยเราต้องรอประมาณ 30-40 วินาทีนะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณ 5-10 วินาทีเท่านั้นเอง ก็ให้ประสบการณ์ที่ลื่นไหลแล้วก็ต่อเนื่องมากกว่าครับ ข้อที่ 4 นะครับก็คือว่าถ้าเรามีทีวีเก่า เราสามารถต่อกับ PlayStation 5 ได้ไหมทีวี 1080p แล้วถ้าต่อได้นะครับให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกับจอ 4K หรือเปล่า ต้องซื้อทีวีใหม่ไหมในการเล่น PlayStation 5 ถ้าท่านผู้ชมยังมีทีวีเก่านะครับ ในเชิงสเปคสามารถเสียบได้เลยนะ และผมก็ลองเอาไปเสียบแล้วนะครับ เครื่อง PlayStation 5 ของผมกับทีวี 1080p เล่นได้ปกติภาพออก แต่ว่าความฟินในเชิงกราฟิกเนี่ยก็ลดลงเยอะเหมือนกันนะ คือจากความรู้สึกที่พิเศษนะครับในความคมชัด แสงของ HDR ต่างๆ พอมาอยู่กับทีวี 1080p ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยฟินนะ ที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือทีวี 4K 60 Hz เป็นอย่างน้อย แล้วก็รองรับ HDR10 ด้วยนะ ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะครับทีวีก็ประมาณ 2-3 ปีแล้ว เอามาเสียบกับ PlayStation 5 ก็ได้ภาพที่ดีมากเลยนะ ก็รู้สึกว่าฟินประมาณนึงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่อยากซื้อทีวีใหม่จริงๆ ทีวีสเปคประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะไปให้สุดทางนะครับ ก็อาจจะดู 4K HDR 120 Hz ก็จะทำให้เราสามารถเปิดโหมด 120 fps ในบางเกมได้นะครับ เช่น Call of Duty ภาพก็ยิ่งจะนิ่งขึ้นไปอีก ความฟินก็มากกว่าเดิมครับผม ข้อที่ 5 นะครับก็คือว่าการจะเล่น PlayStation 5 ต้องมีอินเทอร์เน็ตไหม ถ้าอยากเล่นแบบแผ่นอย่างเดียว ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าทางทฤษฎีเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตเลยก็ได้นะ เราซื้อเครื่องมานะครับทำการเสียบกับตัวทีวี แล้วก็เอาแผ่นใส่ก็สามารถเล่นได้แล้ว แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆ ผมเชียร์นะครับ อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตในการเล่นกับ PlayStation 5 นะ เพราะว่าการมีอินเทอร์เน็ตนะครับ จะทำให้เราสามารถโหลดไฟล์ patch ก็คือไฟล์ที่ทำการปรับปรุงตัวเกมนะครับ ที่เขาจะทำการอัปเดตมาทุกระยะนะ ก็ทำให้เกมของเราใหม่สดเสมอนะครับ ตรงไหนที่มีบั๊กตรงไหนที่มี glitch ก็จะหายไป อันนี้รวมไปถึงตัวเฟิร์มแวร์ของระบบเองด้วยนะ ตัวการทำงานของระบบเองของ PlayStation 5 ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องอัพผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับผม และประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ PlayStation 5 นะครับเขามีบริการที่เรียกว่า PlayStation Plus ก็คือการให้เราสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ เพื่อทำการเล่นออนไลน์ ถ้าจ่ายเป็นเดือนเดือนนะครับ ก็เดือนละประมาณ 210 บาท ถ้าจ่ายเป็นรายปีนะ จะเหลือประมาณเดือนละ 100 บาท แต่ถ้าเกิดเราสามารถซื้อในช่วงลดราคานะ จะเหลือแค่เดือนละประมาณ 85 บาทเท่านั้นเอง โดยสิ่งที่เราจะได้รับในแต่ละเดือนนะครับ ก็คือเกม PlayStation 5 1 เกม เกม PlayStation 4 2 เกม เราเลือกไม่ได้นะครับ เขาจะเลือกมาให้ว่าจะให้เกมอะไร แล้วก็เกม PlayStation Plus Collection นะครับ เกมฮิตนะที่คัดมาแล้วของ PlayStation 4 อีกจำนวน 20 เกม ซึ่งสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับตราบใดที่เราเป็นสมาชิก PlayStation Plus อยู่ แล้วก็ไม่เท่านั้นนะ การมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถทำให้เราเล่นเกม Free to Play ได้ ซึ่งเกม Free to Play ดีๆ เดี๋ยวนี้ก็มีหลายเกมนะครับ Warzone นะ Fortnite ซึ่งพวกนี้ไม่ต้องเป็นสมาชิก PlayStation Plus ก็เล่นได้นะ โดยจริงๆ PlayStation 5 นะครับ สามารถต่อได้ทั้งตัว Wi-Fi แล้วก็ตัว LAN แต่ผมยังเชียร์ให้ต่อเป็นสาย LAN นะครับ ตัวอินเทอร์เน็ตก็จะเสถียรมากกว่า โดยที่ความเร็วที่แนะนำน่าจะประมาณ 200 เมกขึ้นไปนะ แต่ตัวผมเองนะครับ ผมใช้ 1 กิกนะ ก็ทำให้การดาวน์โหลดเกมแป๊บเดียวนะครับ เราสามารถซื้อเกมแล้วก็ดาวน์โหลดมา ในระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมงก็ได้เล่นแล้วนะ อินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม แล้วก็ทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ใครจะซื้อ PlayStation 5 เชียร์ให้ดูเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 นะครับ เกมมีราคาแพงหรือเปล่า มีเกมลดราคาไหม เกมในปัจจุบันนะครับ อาจจะแบ่งได้เป็น 2 ส่วนง่ายๆนะ ก็คือเกม PlayStation 4 แล้วก็เกม PlayStation 5 เกม PlayStation 5 ราคาค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าๆส่วนเกม PlayStation 4 ใหม่เอี่ยมนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาท แต่อย่างที่ผมว่านะครับ ถ้าเรายอมรอไปหน่อยนะ เกมเหล่านี้ก็จะลดราคา แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ลดราคาลงไปเยอะเหมือนกัน ในทุกเดือนนะครับ PlayStation เขาก็จะเอาเกมมาลดราคา ซึ่งการลดราคาเนี่ยก็ต่างกันไปนะ 25% 50% 75% 85% ก็แล้วแต่ระยะเวลาของเกมนะครับที่ออกมาแล้วก็ความฮิต แต่แน่นอนนะครับว่าในช่วงแรกเกม PlayStation 5 ซึ่งเป็นเกมใหม่บนเครื่องใหม่อาจจะลดราคาไม่เยอะเท่าไหร่ ซื้อแผ่นมือ 2 อาจจะถูกกว่า แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดสำหรับคนที่เริ่มจะเล่นเกมเลยนะ ราคาเครื่องอาจจะไม่ได้โหดมากนะครับ แต่ว่าราคาแผ่นเกมเนี่ยโหดทีเดียว ซื้อเครื่องเกมมาประมาณ 17,000 บาท ซื้อแผ่นเกม 8 เกมเท่ากับซื้อเครื่องได้ 1 เครื่องเลย ก็ต้องถามตัวเองดีๆนะครับว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เพิ่มขึ้นด้วย แต่นี่ผมพูดถึงว่าในกรณีที่คุณอยากจะเล่นเกมใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่จริงๆมันก็ยังมีอีกหลากหลายวิธีการในการเล่นเกมนะ เช่นเล่นเกม Free to Play เล่นเกม PlayStation Plus หรือเน้นซื้อเกมที่ลดราคาอย่างเดียว ก็จะประหยัดไปได้เยอะเหมือนกันนะฮะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เล่นเกมที่ออกใหม่สดๆ ก็ลองถามตัวเองดูนะครับว่าไหวหรือเปล่านะ เป็นจำนวนเงินเยอะเหมือนกันครับ ข้อที่ 7 นะครับก็คือเราต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มหรือเปล่า มีอะไรในกล่องมาบ้าง ในหลักการจริงๆแล้วเราไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับ ในกล่องก็จะมี PlayStation 5 มาให้ 1 เครื่อง สาย HDMI นะครับที่เราเอาไปเสียบกับตัวทีวี มีจอยมาให้ 1 อัน แล้วก็สายไฟสาย USB-C นะครับ อุปกรณ์ปลีกย่อย ซึ่งหูฟังนะครับอาจจะมีหลายคนกังวลว่าหูฟังที่ตัวเองมีจะสามารถใช้กับระบบ 3D Audio ของ PlayStation ได้หรือเปล่า เราสามารถเสียบหูฟังของเราแบบมีสายนะครับ เข้ากับตัวจอย DualSense จอยของ PlayStation 5 แล้วก็ได้รับประสบการณ์ 3D Audio ได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มนะครับผม แต่เขาก็โฆษณาว่าถ้าเราซื้อหูฟัง Pulse 3D ของเขาเนี่ย มันจะถูกปรับจูนมาเป็นพิเศษนะ ให้เข้ากับเสียง 3D Audio มากกว่าเดิม แล้วอื่นๆนะครับ เช่นแท่นชาร์จ รีโมท หรือว่าตัวกล้อง อันนี้ก็ไม่มีความจำเป็นใดๆนะครับ ยกเว้นว่าคุณอยากจะสะดวกสบายมากขึ้น อ้อมีอีกอันนึงก็คือตัวจอยนะครับ ถ้าคุณเล่นกับคนที่บ้านนะครับ แล้วก็เล่นมากกว่า 1 คน เช่นเล่นกับคุณลูก เล่นกับคุณแฟน อันนี้ก็อาจจะต้องซื้อจอยเพิ่มนะครับ 2,390 บาท หลายคนนะครับมีจอย PlayStation 4 อยู่แล้วถามว่าเอามาต่อกับจอย PlayStation 5 ได้ไหม ต่อได้นะครับ แต่สามารถเล่นเกม PlayStation 4 ได้เท่านั้นนะ ถ้าอยากจะเอามาเล่นเกม PlayStation 5 เล่นไม่ได้นะครับผมต้องใช้จอย PlayStation 5 นะ ข้อที่ 8 นะครับ ถ้าเราซื้อเครื่อง PlayStation 5 มา เราจะสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนเราที่มีเครื่อง PlayStation 4 ได้ไหม เท่าที่ผม test มาส่วนใหญ่เล่นได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมเล่นเกมออนไลน์นะครับ Call of Duty Fortnite Warzone Rogue Company Destiny Sackboy ก็สามารถเล่นกับน้องสาวนะครับ แล้วก็คุณแฟนที่มีเครื่อง PlayStation 4 กับ PlayStation 4 Pro ได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ คิดว่าสำหรับเกมแทบจะทั้งหมดน่าจะรองรับระบบการเล่นแบบ cross generation ข้อที่ 9 นะครับ ถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษจะสามารถเล่นเกม PlayStation 5 ได้ไหม อันแรกก็ต้องบอกก่อนว่าเมนูของ PlayStation 5 ทั้งหมดเป็นภาษาไทยแล้วนะ เข้าถึงง่ายสะดวกกับคนไทยมากๆนะครับ ส่วนตัวเกมนะครับ ก็มีเกมภาษาไทยจำนวนหนึ่งนะ ไม่ได้มากนักนะครับผม แต่ก็เป็นเกมที่พรีเมียมทั้งนั้นเลย อย่างเช่น The Last of Us Part 2 Ghost of Tsushima Cyberpunk 2077 แล้วก็เกม Exclusive ของ PlayStation 5 Demon's Souls เกม Free to Play ภาษาไทยก็จะมี Genshin Impact แต่ไม่ว่ายังไงนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าการจะเล่น PlayStation 5 เนี่ยก็ต้องมีการใช้ภาษาอังกฤษอยู่บ้างนะ แต่ก็เชื่อว่าในอนาคตนะครับ เกมภาษาไทยเนี่ยน่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่ 10 นะครับ ซื้อตอนนี้เล่นไปได้อีกกี่ปี ในอนาคตจะมีเครื่องออกใหม่มาอีกหรือเปล่า เช่นเครื่อง Pro หรือว่าเครื่อง Slim โดยปกตินะครับ เครื่องเล่นเกมจะมี cycle นะ มีรอบก่อนที่จะเปลี่ยนไปอีก generation หนึ่ง เช่นจาก PlayStation 5 ไปเป็น PlayStation 6 ประมาณ 7-8 ปี แล้วก็ทุก 2-3 ปีนะครับ จะมีการออกรุ่นปรับปรุงออกมา เพื่อทำการกระตุ้นยอดขายนะครับทำให้คนกลับมาสนใจเครื่องอีกครั้ง ซึ่งในส่วนของตัว PlayStation 5 เองผมคิดว่าประมาณปี 2023 น่าจะมีตัวเครื่องใหม่ออกมา เป็นรุ่นปรับปรุงนะครับ อาจจะไม่ได้ชื่อ Slim หรือว่า Pro แต่ว่าเครื่องรุ่นปรับปรุงมาแน่ๆ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าอาจจะมีขนาดเล็กลง หรือว่ามีประสิทธิภาพที่แรงขึ้น ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ ถ้าเราไม่อยากได้นะครับ แล้วเราพอใจกับเครื่อง PlayStation 5 รุ่น Original ของเราก็สามารถเล่นต่อไปได้นะครับ อย่างเช่นน้องสาวผมเองนะครับ ที่รับมรดกเครื่อง Play 4 ของผมไป เขาก็เล่นเครื่อง Play 4 ซึ่งน่าจะอายุประมาณ 6-7 ปีแล้ว ก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เกมส่วนใหญ่ก็จะเล่นได้นะครับ มันก็อาจจะมีบางเคสเท่านั้นเองที่เครื่องเอาไม่ไหวเมื่อไปเรื่อยๆนะครับ จนช่วงปลายยุค เช่นดราม่าเกม Cyberpunk กับตัว PlayStation 4 Base Model ที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็เป็น 1 เกมในจำนวน 4,000 กว่าเกมเท่านั้นเองนะ ข้อ 11 นะครับ ซื้อช่วงแรกมีเกมอะไรแนะนำบ้าง มีเกมอะไรให้เล่นบ้าง เกม PlayStation 5 เท่านั้น เกมเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมเล่นไปแล้วแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมี 2-3 เกมเท่านั้นที่ยังไม่ได้เล่น ซึ่งเป็นเกม PlayStation 5 ทั้งหมดนะครับ แสดงผลแบบเครื่อง PlayStation 5 เลยนะ ภาพก็จะสวยงามกว่า PlayStation 4 2 เกมแรกนะครับ เป็น Free to Play ก็คือ Destiny 2 นะฮะ แล้วก็ Fortnite นอกนั้นนะครับก็มี Miles Morales Spider-Man ภาคใหม่ Call of Duty Cold War Rainbow Six Siege Watch Dogs Legion FIFA 21 Demon's Souls Assassin's Creed Valhalla Devil May Cry Sackboy A Big Adventure Immortal Fenyx Rising แล้วก็ Mortal Kombat 11 อ๋อ แล้วก็ยังมี No Man's Sky ภาคปรับปรุงด้วยนะครับ อันนี้คือเกมที่ออกในช่วงมกรานะ แต่ว่าถ้าไปถึงแถวๆกุมภาพันธ์ก็จะมี Far Cry 6 มาอีกเกมหนึ่ง ก็มี 10 กว่าเกมแล้วนะครับ ที่รู้สึกว่าเป็นเกมที่อยู่ใน list แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้ารู้สึกว่ายังไม่โดนใจนะครับ ก็อาจจะซื้อเกม Exclusive สักเกมหนึ่งเช่น Miles Morales นะฮะ มาลองดูพลังนะของ PlayStation 5 ว่าไปได้แค่ไหน แล้วนอกนั้นก็ทำการซื้อเกม PlayStation 4 ที่มีเยอะมากนะครับ หรือว่าทำการเล่นเกม PlayStation Plus Collection แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 12 ก็คือว่าซื้อ PlayStation 5 ตอนนี้เลยดีหรือเปล่า ตอนนี้เป็นเครื่องล็อตแรกนะครับ ส่วนใหญ่เคยได้ยินว่าจะมีปัญหากัน ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องที่จะมาขายในบ้านเราจะเรียกว่าเป็นเครื่องล็อตแรกอยู่หรือเปล่านะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ออกห่างจากที่เมืองนอกไปประมาณ 3 เดือนนะครับ ในช่วงเวลา 3 เดือนที่ผ่านมาก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาระดับใหญ่โตอะไรมากนะครับ แล้วก็ตัว Sony PlayStation เขาก็ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์มาเรื่อยๆ ผมที่ลองใช้เครื่องหิ้วมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะครับ จนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรนะ และการที่เราซื้อเครื่องศูนย์นะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเครื่องมีปัญหาเราจะจัดการยังไงนะครับ ก็เอาไปที่ศูนย์ให้เขาซ่อมเท่านั้นเอง สำหรับผมนะครับ การซื้อเครื่องศูนย์ล็อตแรกไม่มีความน่ากังวลใจอะไรเลยนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ 12 ข้อที่ต้องรู้นะสำหรับคนที่คิดจะซื้อ PlayStation 5 สำหรับมือใหม่ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่วยท่านผู้ชมในการตัดสินใจได้นะ ที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะถอยหรือว่าไม่ถอยดี ท่านผู้ชมนะครับ คิดเห็นยังไงกับทั้ง 12 ข้อนี้ก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะ หรือว่ามีข้ออื่นๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกัน ก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับ กับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเครื่อง ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ถ้าคลิกเข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลย ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับ ถ้าติดตามแมวนูนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปในเพจ Facebook แมวนูนยูทูบเบอร์นะครับที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับ ผมไปกดติดตามกันได้ครับ ขอขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ